ทุกนาทีจากนี้จงเป็นสุข ครูจะปลุกชะตาเป็นสุขสี เทพเทวาต่อชะตาดวงชีวี ด้วยฤทธีบารมีปู่นาคา คุณพระศรีสยามเทวราช บารมีองอาจเป็นหนักหนา ถึงเหล่าศิษย์จักรพรรดิผู้ศรัทธา จะนำพาความทุกข์หมดสิ้นไป ให้ดวงจิตสว่างเหมือนดั่งแก้ว ถึงคราแล้วแคล้วคลาดปรารถนา พกตะกรุดติดตัวทุกเพลา หากมารมานำวิชาติดตัวไป ใครดวงตกโชคร้ายครูจะช่วย หากกายป่วยตั้งจิตไว้เถิดหนา บารมีพ่อครูฟื้นชะตา ทุกชีวาจงเป็นสุขหมดทุกพรัน เตรียมพิธีโบราณตามครูสอน ดุจดังนางอัปสรบนสวรรค์ เมื่อฝาเปิดถึงเวลาอัศจรรย์ จิตตั้งมั่นสวดคาถาวิชาครู หากว่าใครดูคลิปนี้โปรดตั้งจิต ให้ได้คิดสิ่งที่อยากปรารถนา เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญโดยพริบตา บุญสัมพันธ์ส่งมาทำความดี องค์พญานาคาจักรพรรดิ ท่านเปี่ยมชัดบารมีดั่งเม็ดฝน เมตตากรุณาดั่งสายชน ทรัพย์มากล้นพูนสุขคูณทวี หากใครได้ตะกรุดปรับฐานดวง บรรลุล่วงงานเงินเป็นสุขสี ใครค้าขายอยากมีต้องได้มี ดวงชะตาจากนี้ทวีคูณ ศิษย์ทั้งหลายน้อมจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล รำลึกถึงวิชาครูอาจารย์ จะบันดาลความสุขหมดทุกเอ่ย